rao, lót lên, nó vừa nữa, nữa. bảy trăm Này <laughs> này thôi, à, lô, ba lô, ba uh... lô, ba chít vợ, cho im, mà chơi <coughs> อ่ะเด้อบาทนี่มาได้ซีกันทั้งเฮยโลมื้อได้บ่มือเลยโลมก้อนเลยได้เออไดบ่บ่เอาไปทางนั้นเลยมาพี่น้องไว้เก่าสามาทีเก่าภาพน้ำเก่าภาพคนก็เออเอฟซประจุู้นทั้งกรตุกน้ำกระตุกน้ำอะไมาแกดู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 แกดาแกดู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 ดูแกดูแกดู มาเด้อเรือสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเบิร์ดสุขูมสุขคนพี่น้องเนาะเบิร์ดม่งจุบลวาสเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันหนึ่งพอๆกับช่องยูทูบพงศ์วิญญาณชายใจกันโดยเพียงเนาะเกิดปัญหาแล้วพี่น้องเอยทางเกิงน้องโดยนเพียงเนาะ ไปสิ่งพีแต่เมื่อวานนี้พี่น้องยังบอมาอยู่พี่น้องไอ้เนาะชิวาในได้ปล่อยให้ลูกับเมียรอเก้อนอนเก้ออยู่ทางเฮือนนี้พี่น้องไอ้เนาะก็หลายลายเอฟซีลายคอมินต์นาะพี่เนาะเว้ากันเป็นเสียงเดียวนาะพี่เนาะตอนนี้เดิมบอมกทางไอ้บุญเกลงแล้วพี่น้องเนาะบอกพอพังคว่ำเพิินหวานเนาะก็เฮาอยากบอกอยากชวนเพื่อยูพี่น้องแต่ว่าเพิ่นโบคอย อยู่เพื่อนเนาะเวลาจุ่มเฮามาถ่ายคลิปพี่น้องเนาะได้กำบอกคอยอันพอเพิ่นพอทางบ้านเพิ่นมั่นใจคือเฮามาหอดมันก็ช่วงใบใบแต่น้ำมือพี่น้องเลยเนาะก็เลยต้องกลับขอโทษขอไปนักเอฟซีกัมิเตอร์เพิ่นปรับปรุงตัวเพิ่นใหม่ได้พิจารณาตัวเพิ่นใหม่เราพี่นเนาะส่วนทางเพื่อนเพิ่นก็ได้แต่จำนี้ก็ถือว่ายังขาดเพลนกับมึงลังคาหนิบางทีอ่า ผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะถอนโตไปหลายพี่น้องเนาะเพราะว่าเรื่องมันเกิดแบบนี้เนาะเอาก็เป็นห่วงทางงานน้องบุญเพลงนางดอยบุญมีอยู่พี่น้องเนาะตอนนี้กับพี่น้องเพราะว่าคาสร้างกันยังบวพอ่อทางบาราอ์เพิ่นว่าพี่น้องนเนาะนางดอยกินกบเบิดพูดต๊วัน,านบ,บานบราวซื้อมาให้แต่กักินทั้งงินโตันตน,นั่นเบดิดกับดูดเร ทีมงานกำลังโลเป็นสัมภาษอยู่พี่น้องมีแต่ว่าจะพากันลงมานั่งอยู่หฮมพี่ด้มันเอามันหอดมานั่งอยู่หฮมพี่ตัวนี้นะคือว่าเพิินนั่นแหละตามที่ว่าเขาอ่าหูนิสัยเล่าหนี่แบบว่าง่ายๆว่าคำว่าเล่ามันกินเดามาน่เราจะดีเราสิว่าาโตกับทีมงานแนี่เพราะว่าเราเป็นคนว่าว่าวลายว่าวลายไอ้บนกึงในพี่น้องเนาะ ว่าพิพาทก็ต้องกราบขอโทษขอภัยที่ว่าผมรับผู้ใหญ่เพื่อนช่วยนี่กะเพื่อนช่วยคล้องเัินช่วยทั้งเงินนางบุญมีเนี่ยนางบุญมีบุญเพลงนางร้อยเนาะเป็นห่วงนี่แต่พี่น้องไงเนาะกระตุนแล้วมะปะไว้มันเปียกน้าตากไว้ไปป่าไปเพื่อนดังนั้นก็นเพื่อนดงนนังนั้นมันช่าง อ้าวันนีกระยากเปืือนเนี่ยนะฮะบัมีไม่กวดเนาะมีไม่กวดใช่ไหรปงด้วะปงนี้เนาะปงนะกินยะืนกินรัวนเยนเ่เปียกบอบ่เปียกเปียกได มันเสียได้มีผ่าแห่งมาเช็ดไข่ย้ไอ้ไน้องลอยเอาผ่าเรื่มารับับเนาะอยู่ทางเือนกับอยู่หองกระได้มันอ้อาเอ้าเนาะบัดี้ออ้าีนออเทอได้ที่ดจ่าจามากเลยเนาะ,ะตกหรอบแรงขู่ยี่ตัวที่น้องไงน้นชมน้องกัน กินเขาอีกเมนูยังเหมือนเมนูยังจะจัดเหมือนเมนูยังเนาะไม่ลาบไปเหมือนเมนูลาบอีกลาบดูเป็นโปรเลยลาปากบอว่ายันว่าาบน้อยใจนะนี่ทั้งวันแต่ทั้งเรื่อิคนจะยังให้กินบะจุกููสุขนอะทั้งเอื่องศึกษาเพื่อเกือบรเกือบไรจะเอาชิมก่อนชุกข่อยนานมาพูดบอก เออเดี <đ> ๋เขานานมาพอดเนาะเกือบเมื่อก่อนนะสวัสดีสวัสดีเนาะมาเป็กุเห็นไผ่เอ่อของฮากมาเด้ยของฮากมามีลาบซุกลาบหากมาคือกันบ่เชินเจ้าอ่ะมาจากทางไหนปลากลือปลากลือมาแต่ปลากล้วยบ่เออย่านชุมเจ้าเมื่อก่อนได้จนท่านในเขาท่านปลากล้วยเนาะเอายังขี่เขาอยู่ ตั้งใจเลยเนาะตั้งใจขอมาทาังนี้นก่อนเลยไปฉันว่าเ<ห>รให้เตตา, <c oughs> าด้อน้องน้อยต้องให้รอกเอาเอาแจ้งหน่อยแจ้งาห จังหน่อยจังน่อยจังห้จังน่อยจังห้โอ้นาโอ้นาไปเฉยห้เสือเนีสว้าไปอีกแล้วเยไปเอาถ้วยนั่งลอยหนึ่งว้าไปาเจ้าพูอย่างนี้มันมีชุกเหรอวช่วยเดียวได้เลยาะเอาถวยอืดเตีมือสีงาวลาบสินอยู่เกงกาะเนาะ Rồi. Từ sau bữa đó Dù mình xuân nhỉ? Mình xuân đó. Nè. À, cái cây dù mình xuân này. Chỉ chỉ... Mày ông vay phi gần chẳng nói mình. kia nhầm đang cố kẹp cố kẹp thôi. Đang hên. Ừ, là... à, à, phi em ừ. sẽ tôm này. tôm đây nó. Mà, cái trong này. Vì thằng xúc thằng đít. Giang xúc thằng đít. À, sôi à, bay đi, nào, sôi bay đi. <laughs> Khẩu gà. Khẩu sám luôn. สามโลบปิแกใช้บปิขเอาขาปนังเลยได้ปมาจอยกับโดนึงเนี่ยพอเดียละเอาไปก่อนมาาบงั้งัาั้งบ่งมั่ังบ่งมอแบงมอได้เลยได้เังได้ยังอ่ะเดี๋ยวเรายอะขึนามาช่งันต้องตั้งทังเดียวกันถูนั่งขาต่บอขาสูงไปที่บออะไรเนยงดเงินไปดีได้บ่ได้ tặng của mình chào mưa ra này lên lúc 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 lên mà lên lúc lên lúc lên lúc lên เดือกินจึงเดือกินจึงไหวอิ่มมาชานเนาะมาเด้อบาทนี่มาได้อีกีกิกันเฮ้ยโลมือได้บ่ลมือได้มือได้ไปทางนั้นเลยมาพี่น้องเลยก่าสามัคคเก้าภาน้ำาภาพม้อเอประตูยตนทั้งปรุกน้ำน้ำเล็กงมานจับเดจัเลยับจับ ปล่ากินได้มันจีไายเคืองได้เลยเนาะมาเด้อเด้อักนะาบแกงกอกบ่นี่แม่เล้แม่เล่แกงกอกห้ามเหรอมีครับมีราบกอกหน้งอเนหนาหมนตาดคหนาหงหมอน้ำตาลกึ้นใ่รังคนพ่ ทำนำทางบ่มีนี่ยโลทางเีมาจับนึงแกงผงจับัมานึ่นะบู้รดยันบุเพ็แกกัดเอาตรงนม้เนยันบนนั้นแกงผีชื่อว่าอเองชื่อจับทำกันเี่นะสิบุมีผู้จับทันทีจับเจ็บไปได้หรอจับจับ มือกบขอคุยเหรอทำคุยมาจอยคุยเหรอว่ามาจ้ำแล้วจ้ำกันไอ้บนเกลิงเพิน่นอยู่น้ำนี่กินข้าวผมพาาดน้นี่เนาะพี่น้องเลยคุณปากเราบ่มีซ <laughs> องเชื่อเลยเนาะเมื่อก<อ>่อนกระจงไ<ง>ม่หาแล้วม,มึงหน่อยเนาะจุดหนึ่งเมื่อครับลูกบ่ น้อย่างไปคับเราขี่รถที่ไปที่พุ่นตัวได้ไก่กลวกันาสย่างย่ากลกว้าส่ย่างย่ากัไก่ตไก่เติบเลยเนาะหกกิโลสารกันหกกิโลเอาย่างกันเลยลาหกกิโลโลม่แต่าจะบางก็จะบรรเลานี่่นสงกิโลเนาะมันบไกล

อมาจะจะมงเหอเจ็ดโมง่คเรายนเลยนี่ผม่เช้าดีเดียวมาชงมาชงลูกเลยมาเลยเนาะอยู่ห้องเย็นไหนห้องเยนยังก่มาท่หงเพื่โอ้ยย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 ยียย

ลอยมาได้ไหมลาบคุ้ยได้ไกินบอกดูคุยปรวโงสองมือเลยคุน,น้อยมันอ่อ,อยไม่ก่อนมากองเย็นนะบ,บอกหจปึปีละีปีมัไปสองมือมันยังยันอยู่ก็เลเนาะกินคำหนึ่งหรือชมคำหนึงทำัไงต้องรักขากับเขาปีนี่บอก cường ma chứ mà cường nạp ừ, ngay ừ, đó ma gốc nằm cường cường ừ. nó. ừ. không? Không rồi. Ừ. ma có lo gì mà cười ừ. đấy thầy vui dành cho xê ma nó nó vậu lại vậu không thay người đời rồi ma vừa cười cầu rồi nè dân ma học xe đó xe lộn mà chín ừ. là... tàu ban này phun ว่าวางหันว่าเจ็บท้องเจ็บยังมาเป็นกระเพาะดิเมนเราขาดไปจ้ะขาดเนว้เพิ่มไปจ้ะสูบมาเจ็บท้องถือไปยังถวนหน้ามือสูบนั่งกับเจ็บท้องบ่มันอึ้นน้เจ็บท้องอ่าไปนั่งมาจะขับรถไทยห้งแล้วมันขึ้นเ่ื่อไปนอนเลย เมียได้เดือนนี่เมียบ่ดิเบ้าน่งร้อยนางเด่วยวเบ้าอันไอ้บุญเกิงนะตรงพังกับขาดไเนาะพังกับขดได้เห็นเลบ้าเราอยากเบ้าไปได้เลยเนี่หมดจืำเาเบ้าไปทั้งใดแล้วไปทั้งนั้น

ดได้เหยนามุนได้ชนนออยะักแม่ดิมีมอมพริกดอเยอะหนิเลยบูมอพิษเลยนี่นะใส่หลายเลยบูมพิษกับัตเตอรมิกเพิ่มปริมาณมาจอพ่อเลยพ่อเลยคือว่าคือว่าอยู่เือจีพ่อแล้ว่ะเพ็ดเนาะทำโมพิดแบบมันบยากเจ้าเลย มามือที่ไครับก right? oh ้องกินกอนเด้อเนาะกินกันกองใบฮะอบมาจนาทีอึ๊บเดี๋ยวว่ากินได้เลกินด้เลยเาอยู่ปะเท่นนี้เนาะ่านท่าในเรื่องอุปกรณ์ได้ใช่นี่อุปกรณ์นี่ก็เลือแต่อ่เลือกแต่ไม้แป้นไม้แป้น ม่เป็นผ้านี่บ่แม่นแป็นผาอย่างเดียวยังแค่เดียวนี่แม่นบ,บ่พ่คาดแผ่นผาอยู่สามสิบแผ่นสามพันบาทตอนนี้ขมาพีนี่ก็พอแล้วโอ้สังเกตีพอแล้วเนาะขมาอยู่ในสามสิบแผ่นนี่จะว่ามันตกอยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่ประมาณสามล้านสามล้านห้าตกอยู่สามล้านห้าเนาะ<น>ประมาณนั้นอะานสามล้านห้า,าสามล้านห้ากับขาสร้างหมื่นห้าพันบาทเนาะยัง ก็ยังเติมหนึ่งอยู่ได้เนาะยังเติมหนึ่งอยู่พี่แต่ใกล้เข้ามาแล้วใกล้สิเป็นความจริงหนับมอจอจันอย่างเงเข้ามาแล้วเพื่อนอ๊ตบ่ได้บ่หรือว่ายังได้เนี่ยคือว่าขึ้นขึ้นขึ้นนอนแล้วมันบ่แมนว่าอ๊ตบ่ได้มันยังไงตู้เขาเขาว่ามันหัวตู้หัวแมนฝนพ้าฝนสาดอะไรมันเปียกเขาก็เลยพากันขึ้นไปนอนนอนสองคืนสามคืนแล้วพี่น้องเลย นอนนอนัแนสีว่าเขาก็ได้จังแนสีว่านอนเราบอกว่าคือนอนคือได้เพิ่มเนาะนี่นอนแล้วก็นอนเัาจะมีอยู่ที่แบบแกะเข็ดแกะเข็ดไปเพราะว่ายังมันจะขึ้นเป็นทางการเลยแล้วเงินมันมันแล้วตัวแรกถึงขึ้นเป็นทางการอีกตัวนึงหาแล้วอันนี้แบบว่าตัวข้าวเนาะตัวข้าวาตัวข้าวไปกอนเป็นว่าได้ตัวข้าว ามีแต่ว่าเมื่อนี้เขากะหู้แล้วพี่น้องเอ๋เนาะมันบุกเท่าใด้เนาะอ่ามันขาดยัางนีเนาะเขากะประหูแล้วบัดนี้ก็ได้มีแต่ว่าสาิเป็นจ<ด>ังใดกะเขาเหม็นกันเข้ามาพี่น้องเอ๋เนาะเดือว่าทางพลังปุยญ่เป็นทางพลังปุยไงทิ่เนาะก็มีกำลังศรัทธาอยากสมโภชเข้ามากะ ยินดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณดวงน้าเนาะขอบคุณดวงน้า,นนาโดยเอาฉันเนาะมาคือสิประมาณนี้แหละโดยมีแต่ภาวนาเนาะให้ครับมันทางเพลินซั่นนั่นเพิ่นเน,ะนาะแล้วคักแน่นนั่แหละแมเนอ่ามันแล้วมันถั่วไว้วจะไหนเฮาก็สิได้ไปช่วยครอบครัวอื่นน <ำ S 2> ําเนาะสิะได้ไปทางอื่นพี่น้องเนาะเอาฉันพี่น้องเอ้ยสําหรับเรื่องของทางบ้านอ่าน้องดอยเพิ่นนี่ก็ถือว่าสิประมาณนี้แหละ กับสิ่งที่ขาดก็ได้ก็คือเมื่อนี้แหละพี่น้องเลยพากันกินข้าวสมัครขี้เมื่อนี้ก็ได้เนาะก็ต้องโฟกุนกับคุณเนาะทางเอตุกเนาะเอตุกเอตุกเนาะเอตุกปู่แก้วเจ้าเดิมทั้งกินงานนี่แหละนี่เนาะได้กินน้ำตาลอันนี้กำลังกินกำลังใจสูเื่องๆงานมาสั่นนีเิดมีเป็นน้ำใจเพ่นเนาะาพี่เนาะออกมาทางนี้พี่น้องเนาะ แดีวเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำทางไอตุ๊กคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะเพลินเดี้ยงขับเขา่าทีมงานเพราะว่ารุ่นกนะ่อนนะบาร์เราเพลินบอได้กินน้ำเนาะเพลินก็เลยอยากให้กินน้ำกันอีกเนาะก็ขอขอบอกขอบใจทางเอื้อยหลายๆเนาะที่ว่าให้ทางทีมงานเขาได้กินขา้าวกินน้ำรวมกันพี่น้องเนาะกะอิะอ่มเบิดกุคนพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแหง่งบิดกุคนคือเก่าพี่น้องเนาะ มีแต่ว่ามาทางบ้านทางเฮือนของนงางดอยแต่ว่าผัวเราบอยู่คือเก้าพี่น,อน้องเนาะอ่าจังใดก็ขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายอ่าที่ว่าเป็นเทือที่ชงที่สามนี่แหละเนาะกินเข่าน,น,น,นี่ก็ไดน้อยเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้ว่วเวียงเองกับทีดา้มามลาพ่าาอเมพ,พี่น้องไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเอฟซีประจุขู่ฉุกน็อตเพียงเนาะอ่าเพราะว่าอ่าช่วงนี้ก็ลามาลง ทา้งไงบนเกิงได้หไรเนาะกับเพื่อนเห็ดโตของเพื่อนเองนะเนี่ยพี่น้องเนาะเอากรไป레이มาอย่างดอกกับมีแต่ว่าพยายามบอกสอนเพื่อนคือ FC เอฟซีบ้าฮะเนี่ยบางคนกะว่าให้ค่อยๆโบกค่อยๆชอนบางคนกะว่าอ่าให้อันเบิ่งไปพี่น้องเนาะจังได้กะบูว่ากันพี่น้องไอ้ทั้งฝั่งดาวฝั่งไทยเนาะอ่าโอพี่น้องทั้งอันชูเพื่อนก็จะได้เดินทางครับสิกับก่อนบ่ ชูเพิ่นกลับก่อนเฮาบ่อือทังไทยเาทน่ก่อนว่อเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปหาทางนังดอยต่อเนาะมือหนามือไหนจังพกกันไหมประธานจอยครับบ่สิเขาว่าปลากวยอีกบ่เอา ว่าจอยคือน,นักบาทนี่พี่น้องไงย๋อบ่ได้จังเมือ่อแต่เมื่อพบจุค่อยก็ได้แมนอ๋อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นัน่นก่อนพี่น้องเไยเนาะอยู่ดีไม่แห้งเบ็ดสกูทุกคนบางอ่าทางฝั่งดาวพังไทยหรือวยทางต่างประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเไยขอเกา่าสบายดีเนาะ